จบงานแล้วนะครับสำหรับชุดใหม่ของที่ พี่ได้สั่งไว้นะ ก็จะเป็น ลูก 12 มิลนะครับ ครอบลำอลูมิเนียม ตรงมากนะครับตรงไปเลย หมดปัญหาเรื่องลำงอแล้วนะครับ ต่อจากนี้ไปจะไม่มีคำว่างอลำ ถ้ามันไม่ล้มแรงจริงๆ <laughs> ไม่งอนะครับ ตรงๆเลยครับแม่นๆเลยครับอย่างนี้ ใช้งานยาวๆครับผม ทุกตัวครับ ผมได้ปรับปรุงให้แล้วนะครับสำหรับ ลำกล้องใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับผิวงาน แป๊บนึงเสียงเพลงดังเกิน โอเคครับ ก็ งานปรับปรุงใหม่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับงานนี้ ขอขอบคุณ ลูกค้าทุกคนเลยนะครับ ที่ยังไว้ใจ ทนทานครับ ความเร็วอยู่ที่520นะครับ ทุกกระบอกประมาณนี้เฉลี่ยแล้ว10 520 515 510จะประมาณนี้ครับทุกกระบอกเลย จะไม่ต่ำกว่า515นะครับ515 520 515 520ประมาณนี้นะครับ ได้วัดเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่แรงมากนะครับปืน เราใช้งานเนาะเราไม่จำเป็นต้องแรงครับพี่ แค่ล่า เน้นล่าครับ500ก็ตายครับลองยิงหมานี่ครับตายครับ ไม่เหลือแล้วครับตายไก่ตาย มันเข้าครับ500 500กว่านี่เข้าอยู่แล้วครับ แต่เราจะไปยิงมันทำไมอ่ะสัตว์ใหญ่ขนาดนั้น นะครับ เราก็แค่นกหนูโอเค ชะมด อะไรเงี้ยครับแต่ชะมดก็อย่าไปยิงมันเลยนะเป็นสัตว์สงวน <laughs> ครับ นี่นะครับนี่นะ ก็ค่อนข้างที่จะเป๊ะอยู่นะครับก็คือมันก็มีบ้างเนาะพี่ก็คือปืนผมก็จะเล็งด้วยสายตา ท้ายบิดได้ท้ายบิดได้ ท้ายผมบิดได้ ครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ จับนี่ไม่ต้องกลัวงอแล้วครับพี่จับไม่ต้องกลัวงอแล้วครับจับได้เลย ข้อค่อนข้างที่จะแข็งแรงครับ นับต่อจากนี้ไปก็จะเป็นลำ ข้อบอลลูหมดเลย ได้ปรับปรุงเรียบร้อยแล้วครับใช้งานไปเลยครับยาวๆครับ ที่จะมีปัญหา ที่บ่อยที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นชุด ฉีดแก๊สนี่แหละ ซึ่งลูกค้าบางทีเอาไปแล้วดันเข็มแรง เฮ้ยไม่ออกด้วย แป๊บนะครับไม่ออกด้วยนะ ก็คือชุดนี้ครับ ซึ่งลูกค้าบางทีลูกค้าดันเข็มแรงครับ ดันเข็มแรงแตกนะครับ ถ้าไม่เข้าอย่าฝืนนะครับพี่ถ้าไม่เข้าอย่าฝืนกันนะครับเข็มเนี่ย เราดึงออกมาก่อนแล้วก็เอามาใส่กระป๋องแก๊สเลยเดี๋ยวผมจะเอากระป๋องแก๊สมาลองให้ดูนะ นี่นะครับ ถ้าสมมติว่า เราดึงออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ชุดนี้เข้าไป พอเราใส่ชุดนี้เข้าไปเราเอาเข็มออกมาเนี่ยสวมเข้าไปนี่เลย นี่เลยครับแล้วเวลาใส่ เราก็จับใส่เข้านี่ เราจับใส่เข้านี่นะครับ แล้วก็เอานี้สวมเข้าไป สวมเข้าไปครับ แล้วก็เราเล็งอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีรูให้เล็งอยู่แล้วครับ มันจะมีรูให้เล็งอยู่แล้วเห็นไหม ก็ใส่เข้าไปก่อนครับ อย่างเงี้ยครับไม่มีแตกหรอกครับ ยังไงก็ไม่แตกครับ ผมใช้มาตั้งนานเองแล้วยังไม่เป็นไรครับผม นะครับฝากสำหรับพี่ๆมือใหม่นะครับที่เพิ่งจะเล่น ก็พยายามรักษาให้มันค่อนข้างดีๆหน่อยนะแต่ถ้าเกิด พี่ จะทำสำรองพี่ก็ดูจากของผมเนี่ยแหละแล้วก็ทำสำรองเอา อันนี้ผมก็ มาร์กกันหลุดไว้เฉย เนี่ยครับเอา PVC มาร์กกันหลุดไว้ จริงๆแล้วแค่หยอดกาวเฉยก็อยู่ครับแต่ผมมาร์ก กันหลุดไว้เฉย นะครับ เวลาเราตัดเข็ม ถ้าจะทำนะครับตัดเข็มเนี่ยครับเห็นไหมเราตัดเข็มปุ๊บ เข็มมันจะแบนอยู่ เราก็เอา อะไรก็ได้ครับฝนเอาหินละมีดก็ได้ครับฝนมันหรือไม่ก็ใช้หินเจีย แชทบางๆครับแชทบางๆเราอย่ากดแรงนะแค่แชทบางๆให้มันปลายมันเสมอเท่ากัน พอปลายมันเสมอเสร็จปุ๊บ เราให้เอาปลายเข็ม อันที่ยังไม่ได้ตัดอะครับมาแหย่ใส่ แล้วก็หมุน หมุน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 มันก็จะได้รูอย่างนี้ครับมันก็จะเป็นค่อนข้างรูกลมๆประมาณนี้เนี่ยครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ยมันจะเป็นรูกลมๆอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยครับ มันก็จะเป็นรูกลมๆอย่างนี้ถ้าเกิดเราไม่หมุนมันก็ยังจะมีขี้เหล็กเนี่ยขี้ของเข็มเนี่ยคาอยู่อะไรมั่งครับรูมันก็จะไม่กลมนะครับ ซึ่งเราตัดแล้วเราก็ต้องหมุนมัน ให้มันรูมันเลี่ยมๆนะครับเนี่ยครับ แป๊บนึงผมจะให้ดูใกล้ๆ โอ้ยไม่ซูมอีกฮะ เนี่ยครับนี่เนี่ย มันก็จะเป็นรูเลี่ยมๆอย่างเงี้ยครับเนี่ย ประมาณนี้ครับเนี่ย แล้วเราก็ ใส่ ข้อต่อตู้ปลาต่อตรงเราตัด แค่ข้อหนึ่งข้อวางข้อหนึ่ง ข้อของต่อตรงของสามเหลี่ยมก็ได้ของสามทางก็ได้สามทางตู้ปลาครับเราก็มาตัดเอา ตรงข้อต่อมันหน่อยหนึ่งไอ้ตรงปลายอะครับ กล้องนี่เฮ้ย เนี่ยครับ มันก็จะพอดีกับ กระป๋องเราเลย ซึ่ง มันแทบไม่ต้องทำอะไรเลย เวลาล้างหัวแก๊สเราล้างอย่างนี้ครับเราคว่ำลงแล้วก็ฉีด เนี่ยครับ เห็นไหม เนี่ยครับล้าง วิธีล้างนะครับ ทำความสะอาดมันเวลาที่มันมีขี้ผงขี้ฝุ่นตันเราก็กลับอีกข้างหนึ่งเรากลับอีกข้างแล้วก็สวมเอาเนี่ย เอาทางเนี้ยสวมเข้าไปในรูกระป๋องเนี่ยเอาสวมเข้าไปในรูกระป๋องเนี่ยแล้วกลับอีกข้าง แล้วก็คว่ำมันลงเหมือนเดิมแล้วก็กดเหมือนเดิม ประมาณนี้ครับกบเหมือนเดิมประกบแล้วก็ฉีดมันเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เนี่ยครับ มันก็ สะอาดแล้วครับ เพราะฉะนั้นเข็มนี้มันเป็นรูเล็กนะครับมันค่อนข้างที่จะว่า ต้องรักษาให้มันอย่าให้มีขี้ฝุ่นเข้าอะครับ นะครับอันนี้ก็ วิธีแก้ไขเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราทำได้เองด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งไม่ต้องส่งกลับมาหาผม แล้วส่วนไฟ spark เนี่ยไฟ spark เราแค่ดูไฟ spark ครับว่าติดหรือเปล่า เนี่ยนะครับ กล่องนึง เนี่ยครับมันจะมีไฟ spark อยู่ข้างใน เนี่ยครับ
ฮักสองเฮา ถึงตอน
ถ้าไฟมันติด แบบนี้ ไฟมันติดแบบนี้ทุกครั้ง ยังไงก็ติดครับปืนอะ ถ้าหัวแก๊สมันไม่ตันหัวฉีดถ้าหัวฉีดมันไม่ตันนะ ยังไงก็ติดครับ วิธีแก้ไขเล็กๆน้อยๆง่ายๆครับ ถ้าเกิดเขี้ยว spark มันไม่มีไฟ เราก็ใช้ เลื่อยตัดเหล็กอะเลื่อยใบเลื่อยตัดเหล็กอะพี่ก็แหย่เข้าไปพอแหย่เข้าไปปุ๊บเราก็ถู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 มันนิดๆหน่อยๆมันก็ติดแล้วครับเราไม่ต้องถูเยอะถูแค่ให้มันเป็น ให้มันค่อนข้างเป็นรอยขูดขีดข่วนๆอะข้างในในขั้ว spark ข้างในอะครับ แค่ถูๆมันนิดๆหน่อยๆเองครับ แค่นั้นก็ยาวๆครับใช้ลืมๆเลยใช้ยาวเลยครับ ของผมค่อนข้างที่จะ safe ปลอดภัยนะครับ ผม ดามทุกจุดเลย ล็อกหมดทุกจุดนะครับ ผมล็อกไว้หมดทุกจุดนะกาวร้อนนะครับ ข้างในตรงนี้เป็นปลอกนะครับเป็นปลอกประมาณนี้ เป็นปลอกของอันนี้เลยครับนี่ปลอกผมจะทำสวมอย่างนี้ไว้ ผมสวมเต็มนี่ไว้เลยแล้วก็ยัดตัวนี้เข้าไป เต็ม ครับ โอเคครับฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าพี่ ท่านใดสนใจก็คือว่าจะมีลูกให้1ถุง1โลมีลูกให้1โลมีแก๊สให้1กระป๋อง นะครับ โอเคครับผม ฝากไว้ด้วยแค่นี้นะครับผม ถ้ายังไงเดี๋ยวติดต่อทาง ไลน์นะครับไลน์ผม งานก็ประมาณนี้ครับความเร็วก็อย่างที่บอกไป500 520 515เฉลี่ยก็515แหละครับ
อายเฮ็ดทุกวิธีทาง อยากได้นางเป็น
ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณ
แต่สุดท้ายก็เสีย
เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ให้เขา